สวัสดีครับวันนี้ก็ฝนตกแรงเนาะ ข้างบนแรงไปนิดนึงวันนี้เลยย้ายมาปากท่อ เดี๋ยวเรามาดูกัน โยนลงไปแล้วโอ้โหน้ำสวยมากเลย หมายเดิมนะ ขอบอกเลยหมายเดิมนะ เดี๋ยวรอดูผลงานกันนะ แต่เมื่อกี้ลงไปนี่ มีตอดตุ๊บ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 แล้ว เดี๋ยวเรารอชมผลงานกัน
โอ้คนเดียว
โดนของใหญ่แล้วเดี๋ยว
เขาลงไปเอา
โอเคอ่ะเดี๋ยวพ่อจัดให้เอาเถอะ
โอ้ยยุงกัดทั้งตัวเลย
โอ้ สวยสวยอย่างนี้อย่างนี้สวยใช้นี้
สวยๆ
โอ้ย
โอ้ใหญ่มาก โคตรใจโคตรแน่นอะ
โอ้
ท้องแน่นมากดูดิ อุ้ย เทียบกับมือนี่
โอ้โหทะลักเลย
โหใหญ่นะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำกระเด็น
หนาเพิ่งมาครับเพื่อนๆ สวยงามมาถ่าย
นี่ ตัวแบบนี้ของแบบนี้
ลงไป5 นาที
สวยมาก
แจ่มครับอย่างนี้
คันนี้นะคันนี้อันนี้มัน
ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้าพัน รวมมิตรด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมีผลงานให้ชมกันเรื่อยๆครับผม
ใหญ่มากโคตรใหญ่อะ
โอ้โหโอ้ยเอาเข้ามาเร็วๆโอ้ย โอ้เมื่อกี้เรื่องตัวถ่ายมาถ่ายตอนที่ขึ้นมานี่แล้ว เฮ้ยโหตัวนี้ใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยนี่หว่าเนี่ย
เหรอ นี่แหละได้แล้วพ่อกลับบ้านกัน
กลับบ้านจ้ะ มายกขึ้นมาดูดิโอ้ยตัวนี้ใหญ่โอ้โห ดูเบ็ดโค้งเลยโอ้โหตัวนี้ปึ๊กเลยว่ะ อันนี้
หัวใหญ่มาก
อ้วน ปักๆเลยโอ้ยโอ้ย
กดดำเนี่ย
กดเหลืองกดเหลือง
กดเหลืองกดเหลืองใหญ่นะ
โอ้โหตัวนี้ เดี๋ยวดูเทียบดูใส่กระมังเอ้ใส่
โอ้โหใหญ่
โอ้โหเฮ้ย
ใหญ่จะเท่ากระมังเลยนะ
จ๋าเลยเต็มเต็มเลยตัวนี้
คนอื่นคิดว่ากระมังเล็ก
ขวดเดี๋ยวให้ดูขวดน้ำ
ขวดน้ำอยู่ข้างในนั่นแหละหาดู
ขวดน้ำดื่มโอ้โห ยาวกว่าขวดอีกอะ สุดยอดเลยอะดูหมายดูหมาย โอเคโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับช่องน้าพัน รวมมิตรเหมือนเดิม